สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปหาสินค้าขายดีบน Amazon นะครับเพื่อนๆนะฮะคลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay ผ่าน Amazon ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับที่นี่สอน Amazon แบบลงทุนต่ำคุณเพื่อนๆสามารถเริ่มต้นที่หลักร้อยได้แต่ก็อยากให้ทำหลายๆสินค้านะครับอาจจะหลักพันหน่อยแต่บอกเลยว่าน้อยกว่าลงทุนในเมืองไทยแน่นอนเวลาเพื่อนๆมาชวนลงทุนอะไรเนี่ยบอกเลยว่าคุณค่อยๆขยับเดือนละ สามสี่ พันนะครับทำไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งปีเนี่ยคุณสามารถสร้างกำไรเดือนละแสนได้เลยนะฮะ คือถ้าทำงานประจำนะ สองหมื่น หนึ่งปีเงินเดือนคุณก็ยัง สองหมื่น ครับเผลอๆช่วงโควิดนี้จะโดนลดเงินเดือนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น อยากให้เพื่อนๆหางานที่สองทำนะครับไม่ต้องทำ eBay Amazon ก็ได้อย่าคืออย่าทำงานประจำอย่างเดียวนะฮะหางานงานที่สองด้วยงานที่สามหางานมาจุนเจือนะครับ จะได้มีรายได้มากขึ้นนะครับจากการขยันนะฮะอ่ะคลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนนะครับแล้วก็การันตีคืนเงินสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเรียนกับเราแล้วขายไม่ได้นะครับสอนแบบจับมือทำดูแลตัวตัวติดต่อติดอะไรถามได้ตลอดชีพนะครับหรือจะเป็นโปรออนไลน์ก็มีนะฮะแบบดูคลิปแบบประหยัดสนใจสอบถามได้เลยที่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า มุมซ้ายล่างนะครับ คิว อาร์ Code คุย คิว อาร์ Code กลุ่มรับข่าวสารฟรีติดตามเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ อ่ะสินค้าตัวนี้นะครับผมไปเจอมาใน Jungle Scout นะฮะอืม Jungle Scout คือมือที่ช่วยหาสินค้าขายดีนะครับผมเป็นแก้ว ก็คือแก้วเลย นะครับเป็นแก้วพลาสติกเลยเป็นห้าสิบชิ้นนะฮะ ชิ้นนี้นะครับถ้าเราส่งแบบ กล่องนะฮะมันจะกินพื้นที่แล้วก็ระบบของพวกส่งชิปปิ้งเนี่ยถ้าเป็นกล่องใหญ่ๆครับเขาจะคิดตามปริมาตรกล่องนะครับทำให้ มันจะเป็นน้ำหนักที่มันสูงทั้งๆที่แก้วเนี่ยเบาแต่ส่วนตัวผมวิเคราะห์ดูแล้วนะครับเราสามารถส่งเป็นถุงได้ นะครับส่งเป็นถุงซึ่งส่งเป็นถุงเนี่ยอย่างของระบบ ดี เอช แอล เนี่ยเขาจะคิดตามน้ำหนักจริงก็คือจะเบามากครับอืมมันก็ลดค่าขนส่งได้พอสมควรเลยนะครับ อ่ะธุรกิจนี้ผมก็คิดว่าเป็นพลาสติกครับนะฮะก็ไปวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ข้างบนของ Amazon นะครับนี่เหมือนเหมือนกับ Google เนี่ยเวลาที่เรามาที่ Google ใช่ไหมเราพิมพ์อะไรไปเขาก็จะขึ้นเห็นไหมฮะเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะนี่ก็คนไทยพิมพ์แน่ๆนี่ Google ประเทศไทยนะครับ อืม อ่ะ เสร็จแล้วพอเราได้คำว่าพลาสติกครับนะครับผมเอา with lid ด้วยก็คือแบบมีฝานะครับมา search นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์สามสินค้าเลยนะก็คือตัวแรกหนึ่งนะครับตัวที่ผมสนใจเลยก็คือแบบมีฝาซึ่งมี ลูกค้าสนใจถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนใน สามสิบ วันที่ผ่านมามีการเจริญเติบโตถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็คำว่า cup แต่ cup นี่อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่แล้วก็พลาสติกครับซึ่งมีการค้นหาสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น หรือ หกหมื่นห้าพัน เลยนะครับ อ่ะเรามาดูคำแรกก่อนนะครับ คำว่า cup ซึ่งประเด็นที่ผมบอกว่ามัน cup มันก็จะมีอย่างเงี้ยแก้วพลาสติกแก้วกระดาษอะไรเงี้ยครับนี่เยอะแยะเลยอ่ะเรามาดู rank หน่อยนะฮะ โอ้นี่ rank not found เอา rank เจ็ดพันเจ็ดถือว่าดีนะฮะ ต่ำกว่า สี่หมื่น นี่ถือว่าดีเลยนะครับ ranking นะฮะ พันสี่ พันสองร้อย โอ้โห ดูธุรกิจแก้วนะครับ ถ้าต่ำกว่า สี่หมื่น นี่ถือว่าดีที่เราดูมานี่ยังไม่เกิน สี่หมื่น เลย แปลว่า perfect ครับ ต่อไปเรามาดูในแง่ของต้นทุนหน่อยนะครับ net โอ้ ชิ้นนี้ขายขาดทุนฮะ ลบ โอ้ ชิ้นนี้ขายเอาอะไรเนี่ย โอ้ แต่ชิ้นใหญ่มากเลย เป็นกล่องเลยอะ เนี่ยขายกี่ใบเนี่ย แต่กำไรตั้ง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ อ่ะ ชิ้นนี้ ห้า เหรียญก็โอเคอยู่นะฮะ แต่ดูที่มันคล้ายๆเราหน่อย อ่ะ ชิ้นเนี้ย โอ้ แต่ตอนนี้ข้อมูลมันไม่ขึ้น ตรงนี้มันไม่ใช่พลาสติกครับ อ่า ชิ้นนี้ สาม เหรียญนะครับ แต่เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ถ้าเป็นแพ็คใหญ่นี่ไม่คุ้มนะ อ่ะครับ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะฮะ ข้ามไป ต่อไปเราจะมาดูคำว่าพลาสติกครับนะฮะ อ่า ซึ่งจะมาเป็นพลาสติกทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ ชิ้นนี้หกเหรียญไม่ไหวนะฮะ เนี่ยดูติดลบด้วย จริงนะฮะ เออ กำไรดีๆ มีไหมครับ หนึ่งเหรียญ สามเหรียญ แต่นี่ขายเป็นร้อยเซต แต่ชิ้นที่เราเจอนี่ห้าสิบเซตนะ เออ แล้วแบบแนวบ้านเราชัดๆเลยอะ ตัวนี้ก็ work นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ อืม แต่เรามาดูต่อ แล้วมันจะมีคล้ายๆตัวนี้ไหมนะฮะ เนี่ย ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ ร้อยเซตนะฮะ สิบห้าเหรียญ ชิ้นนี้เยอะไป อ่ะ ดูสามตัวนี้นะครับ rank ดีแหละ rank ดีหมดเลย อันนี้ขายติดลบ ขายติดลบ อ่ะ ขายแบบนี้ครับ ได้กำไรพอสมควรเลย เจ็ดเหรียญ นี่ต้องอย่างนี้นะฮะ โอ้ แต่สองร้อยชิ้นเลยเหรอ มันไม่มี with lid ด้วยไง เออ เราสนใจ with lid เดี๋ยวเราจะไปดูตัว with lid นะครับ อ่ะ เรามาดูตัว with lid ว่ามันทำกำไรได้ดีไหมนะฮะ พลาสติกครับ with lid นะครับ สร้างมูลค่าพอมีฝาขึ้นมาด้วยนะฮะ อ่ะ ดู rank ก่อน สองพัน สองพัน สามพัน หนึ่งหมื่น ดีฮะ กำไรเป็นยังไง เออ ผมว่าขายแบบ with lid ดีกว่านะ จริงๆนะ เนี่ย กำไรเจ็ดเหรียญนะครับ กำไรแปดเหรียญ แนะนำเลยฮะ ผมว่าแบบ with lid work กว่า จริงๆ ถึงแม้คนหาจะน้อยกว่านะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นนะครับ แต่ดูแล้วแบบ with lid เนี่ย ดูแล้วทำกำไรได้ฮะ อืม อืม ชิ้นนี้ก็ขายถูกไปแต่แก้วมันถ่ายมันไม่เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ยดูน่า ดูน่าซื้อนะครับ อืม เออ จริงๆ จริงๆครับ อันนี้แก้วแบบบ้านเราเลยนะ พลาสติกนะครับ ขายแบบ with lid ดีกว่าครับ โอ้ นี่ขายแบบนี้ไปเลยนะ จะเป็นเซต แต่ชิ้นนี้มันแพ็คไม่อยู่นะ ส่งไปผมว่ามีปัญหาแน่กับการขนส่งนะครับ แพ็ค หรือมันวางซ้อนกันได้ เออ อันนี้ขายบ้านเราเลย แต่ขายขาดทุน เจ็ดเหรียญผมว่าขายถูกไปจริงๆนะ คุณขายแพงกว่านี้ได้นะครับ อ่ะผมว่า wishlist เนี่ย work จริงๆฮะอ่ะเรามาดูหน่อยครับ ธุรกิจ cup ในอเมริกานะฮะ มันก็จะมี cup wishlist มีการเจริญเติบโตดีมาก แล้วก็คน search ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะฮะ ในช่วง July ปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่าธุรกิจนี้เป็นขาขึ้นด้วยนะครับ ก็ใครสนใจนะฮะ ตัวนี้ก็เยอะแยะเลยนะฮะ พวกธุรกิจแก้วนะครับ ขายทั่วไปเลย แล้วก็ตามหาแหล่งแหล่งต้นทุนไม่น่าจะแพงนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ น่าทำนะฮะ แต่ว่าต้องเอาต้นทุนให้อยู่นะครับ มันอยู่ที่ต้นทุนฝาที่เพื่อนๆหาได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจกับ oatonline ง่ายๆหนึ่งนะฮะ หากสนใจเรียนก็มาเรียนกับเราได้นะฮะสองนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้บน YouTube นะครับ ก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ